สวัสดีครับ พบกับรายการมือใหม่หัดเกรียนในตอนที่จะกล่าวถึง 2 ดาว 3 ดาวน่าใช้ในตอนที่ 3 แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนของธาตุลมครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ตัวแรกเอา เจ้านี่ละกัน skill แรกโจมตี 3 hit แล้วมีโอกาสติด stun ครับ 20% skill ที่ 2 heal ก่อนครับ แล้วค่อยล้าง debuff บนหัวเพื่อนบนหัวเป้าหมาย ส่วน skill สุดท้าย โจมตี ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้โจมตี 3 ฮิตนะ แล้วก็เพิ่มความรุนแรงตาม debuff บนหัวศัตรูอันละ 30% ผมไม่แน่ใจนะว่า จำได้มันโจมตี 3 ฮิตอะ ผมก็ไม่หยิบมาใช้นานมากแล้วรับประทานไปนานมากแล้ว ถ้าเกิดมันโจมตี 3 ฮิตแล้วก็ความรุนแรงเพิ่มตาม debuff เนี่ยก็ถือว่าน่าใช้ยาวได้นะฮะ ตัวต่อไปนี่ นาลาฟยอดฮิตในอดีต โจมตีศัตรูแล้วก็ buff ดาบให้กับตัวเองถ้าเกิดว่าโจมตี cri skill ที่ 2 โจมตีศัตรูแล้วก็เพิ่ม skill นี้มีโอกาสติด cri 50% นะฮะโจมตีอย่างแรง แล้วก็นี่ครับโจมตีศัตรูหลายๆตัวครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็แรงมากเลยนะ เอ๊ะมันยังไม่ถูกปรับคืนหรือ ไม่แน่ใจแต่เจ้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย skill เนี่ยครับ รับ6ดาวเนี่ย เดินกันทั่วเกลื่อนไปหมดนะครับเพราะ skill เนี่ยครับแทงแรงมากครับ speed ตั้งต้นที่สูงแล้วก็ attack พอได้ เจ้านี่ กระโดดแทงทีละศพอะครับโหดมาก เมื่อก่อนเห็นกันเกลื่อนเลยเดี๋ยวนี้คงรับประทานกันไปหมดแล้วมั้งครับผมไม่แน่ใจ นี่ นางเอกใน dungeon ของใครหลายๆคน นี่ครับโจมตีปกติติด Glancing Hit 2 turn อันนี้โจมตีหมู่แถม ลด speed 2 turn skill สุดท้ายครับ buff ดาบกับ buff เกราะให้เพื่อนเราทั้งทีม3 turn support ได้เต็มที่ขนาดนี้ฮะ ใส่ rune stun แล้วก็พาไปเที่ยวได้ทุกที่ครับ arena ก็ได้ครับ dungeon ก็ได้เก่งทุกที่ครับตัวนี้เก่งทุกที่ จะ ใกล้เคียงกับเมแกนนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่า skill เขาหลากหลายครอบคลุมกว่ามี skill หมู่ ด้วย1 skill ก็เหมาะกับการใส่ rune stun ด้วย หลักๆครับ rune stun กันทั้งนั้นนะครับตัวนี้ กันบ้านเก่งตีบ้านเก่ง ลง dungeon เก่งครับ ใช้ยาวได้ครับ6ดาวทำได้เลยครับไม่น่าเสียดายตัวนี้ นี่ลักษจ้า skill แรกโจมตี2 hit แล้วก็แถม slow 1 turn อันนี้โจมตี2 hit แถม stun 1 turn skill ที่3 heal ตามอะไรที่ตามเพื่อนที่เหลืออยู่ครับ ยิ่งเพื่อนเหลือเยอะก็ ยิ่งโจมตียิ่ง heal แรง ไปกัน5ตัวยืนกันอยู่5คนครบๆก็ heal แรงครับ ตัวนี้2 skill แรกเก่งเลยครับ แต่ skill ที่3เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปที่โหดๆมันก็จะ ลดความเก่งลงไปเรื่อยๆนะฮะ โจมตี2 hit ทั้งคู่ มีทั้ง slow มีทั้ง stun ถือว่าเป็นตัวช่วยเกมที่ดีเลยครับ ตัว support ที่ดีเลย ใช้ในช่วงแรกได้ดีฮะ แต่ก็ผมก็ไม่เห็นใครใช้ยาวนะ ผมก็ใช้แค่5ดาวแล้วก็กินไปแล้วด้วย นี่ตัวโหดลามากอต ฝรั่งชอบเรียกเป็นชื่อเล่นนะฮะลามากอต skill แรกโจมตีครับ แล้วก็มีโอกาส ลดเกจ 25% โจมตีความรุนแรงตาม Max HP นะครับ skill ที่ 2 ก็เพิ่มเลือด 30% พร้อม buff เกราะให้กับตัวเอง 2 turn และนี่ครับที่ทำให้มันถูกเรียกว่าลามากอต ยิ่งเลือดลดเท่าไหร่ครับ ยิ่งโจมตีแรงมากเท่านั้นครับ แล้วถ้าเกิดโจมตีศัตรูตายครับ ได้ turn ต่ออีกต่างหาก ซึ่งเจ้านี่ก็จะนำไป อัดเลือดกันให้ปรีๆเลยครับ อัดเลือดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ครับ ยิ่งมันถูกโจมตีไปแรงเท่าไหร่นะฮะ มันก็ยิ่งโจมตีกลับด้วย skill Clean Shot เนี่ยครับ ยิ่งแรงมากเท่านั้น พบเห็นได้ทั่วไปเหมือนกันนะฮะ ตัวยอดฮิตครับ ถ้าคุณใช้แล้วถูกใจติดใจทำ6ดาวไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับตัวนี้ ของก็ดีจริงๆครับ ต่อไปใครดีเอ่ยเบอร์นาร์ด เนี่ยฮะเบอร์นาร์ด skill แรกโจมตีแล้วก็มีโอกาสลดติด slow เอ้ยไม่ใช่ติด slow โอกาสไอความรุนแรงขึ้นอยู่กับ attack speed skill ที่2กระแทกกระโดดเอาพุงทุบครับ หักดาบกับหักเกาะไอเกาะแตก2 turn ครับ skill ที่3ครับ เพิ่ม Attack Bar ของเพื่อนเราทั้งทีม 30% แล้วก็ buff speed ให้อีก2 turn และ lead เพิ่ม Attack ธาตุลม 30% ครับ เก่งมากครับตัวนี้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม Arena Guild War Dungeon เก่งไปหมดครับ buff กันขนาดนี้ เจอได้ทั่วไปฮะ หาส่องหาดู rune ได้ทั่วไปครับ เก่งจริงครับ ตัวนี้เก่งจริง แนะนำให้ทำอีกตัวครับ สังเกตว่าธาตุลมเนี่ย คุยมายังไม่ครบหน้าเลยเนี่ย ตัวแนะนำใน2-3ตัวแล้วนะ ตัวแนะนำไม่ขึ้น6ดาวเนี่ย3ตัวแล้วนะ ธาตุลมตัวเก่งเยอะครับ นี่มิเชล นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะ เก่ง อันนี้ก็เหมือนลีน่านะครับ ก็โจมตีด้วยความรุนแรงตาม HP แล้วก็ดูดเลือดคืนด้วย skill ที่2 Block Four อันนี้ก็จะ heal เพื่อนทั้งหมดแล้วก็ยืดเวลา buff แล้วก็ลดเวลา debuff ของเพื่อนทั้งหมด skill สุดท้ายชุบครับ ชุบเพิ่มเลือดมา 25% แล้วก็ เพิ่มเลือดอีก 15% ด้วย แถมเพิ่มเลือด 15% 2 turn ครับโอเคโอ้กว่าจะเรียบเรียงคำพูดได้ งง นี่ก็เป็น 3 ดาวน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถใช้ยาวได้เหมือนกันเพราะว่า skill ชุบในเกมนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ผมก็เคยกล่าวเรื่อง skill ชุบไปแล้วลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะฮะ น่าใช้อีกตัวครับ ถ้าคุณยังไม่มีตัวชุบ มีทั้งชุบทั้ง heal แถมยืดระยะเวลา buff และลดเวลา debuff ได้ด้วย combo เยอะมากครับ ใช้ได้เยอะมาก เก่งครับ 4 ตัวแล้วนะ เก่งจริงครับ ธาตุลมตัวเองเก่งเยอะ นี่พระเอกของผมอีกตัวหนึ่ง skill แรกโจมตีแล้วมีโอกาสติด stun 15% ครับ damage ขึ้นอยู่กับ defense skill ที่ 2 โจมตีหมู่แถมเกราะแตกครับ damage ขึ้นอยู่กับ defense skill ที่ 3 โจมตีและสามารถ ถ้า defense คุณมากกว่าเป้าหมาย 50% คุณจะโจมตีแบบ ignore defense เลยครับ คือไม่สนเกราะเลย และความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับ defense เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวมัน คอปเปอร์ครับ โหดมาก arena โหดมากครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวนะ รอดูแล้วกัน แต่แนะนำครับ ถ้าคุณคิดจะปั้นมันเนี่ย ทำ6ดาวไปเลยครับ โหดจริงๆครับ น้ำเมาลมเคยคุยไปแล้ว โอเค สำหรับธาตุลมก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วครับ2ดาว3ดาวน่าใช้ เจ้าเอลนี่ผมยังไม่ชัวร์นะ เอลนี่ผมยังไม่ชัวร์สักธาตุเลยมันใหม่มาก มันเพิ่งเข้ามาได้2วันผมก็มาทำคลิปแล้ว ผมยังไม่แน่ใจแต่เท่าที่อ่านมาเอลน้ำเก่ง อ๋อมัมมี่ไง นี่ครับ โอกาสมี skill แรกโจมตี2ที แล้วก็มีโอกาสติดพิษ skill ที่2 โจมตีแล้วก็ ใช้ Max HP ของตัวเอง 10% เพื่อไปโจมตี 20% ของ HP ที่เสียไปสำหรับ HP ที่มีอยู่ในตอนนั้น ซึ่งแปลว่าเลือดคุณยิ่งเยอะ คุณก็ยิ่งทำ damage ได้เยอะครับ skill ที่3 Passive เจ้านามิบเนี่ยจะไม่สามารถ ติดพิษได้ และการโจมตีทุกการโจมตีของนามิบก็คือจะสามารถติดพิษให้กับเป้าหมายได้1 turn ตัวนี้เขาว่ากันว่าเป็นมัมมี่ที่เก่งที่สุดนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ยังไม่เคยเจอด้วยตัวนี้ แต่อ่านแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเก่งนะ skill leader ก็ resist 38% นู่เยอะเหมือนกัน resist ธาตุลม อันนี้ผมว่าเดี๋ยวต่อไปคงได้เห็นกันบ้างแล้วครับ เพราะว่ามันอ่านแล้วมันเก่งจริง แล้วก็มีแต่คนอวยกันว่าเจ้านี่เก่งที่สุดในตระกูลมัมมี่ โอเคครับสำหรับ 2 ดาว 3 ดาวน่าใช้ธาตุลม เดี๋ยวผมต้องขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะ เพราะมันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับธาตุแสงนะครับ สวัสดีครับ